พี่น้องจ๋ามากินแกงเขากับขี้เหล็กใส่หนัง หนังวัว แนวมักเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยแซ่บหลายเด้อ มามามา แกงขี้เหล็กใส่หนังวัว แซ่บหลาย ฮ้อน แกงอ่อมพี่น้องแกงอ่อมใส่ข้าวเบียร์นำ ใส่ข้าวเบียร์เอิ้นอ่อม คุยวัฒนัดว่าฮ้อนหลาย เขาก็ฮ้อนกับฮ้อน ของเขานี่เอาผ้าห่อไว้พี่น้อง เวลาโจกเขาเย็นมันจั่งบ่ยาก ดึงผ้าขึ้นมาโลด กินแนวมัก มักแบบโบราณพี่น้อง สั่งตลาดเขาซื้อมาให้ ซื้อกินได้ครึ่งโลเด้อสั่นหลายหลายกิโลหมดเนาะ แกงก็เลยเต็มว่าเต็มหม้อ หนังอีกห่อหนึ่ง หนังนี่ก็ประมาณครึ่ง ประมาณสี่ขีดเนี่ยบ่ถึงครึ่งโลหรอก ห้าสิบบาท หนังเขาก็ต้มมาแล้วเขาก็ไปต้มอีกรอบนึงใส่กันกับขี้เหล็ก ว่าขี้เหล็กมันได้จืด แนวสั่งบ่ได้กินน่ะคือผักไผ่น้อยกับหน่อไหล บ่มี อันอื่นนี่สั่งได้กินหมด ผักไผ่น้อยกับหน่อไหลบ่ได้กิน สองปีแล้วบ่ได้กินผักไผ่น้อย เห็นเขาปลูกอยู่ในเฟซก็คือจั่งหลายแท้ เขาต้มมาเขาขูดเขาเผาเขาเรียบร้อยมันหมดเลย มาฮอดเรากินได้เลย แล้วเราก็มาต้มอีกจักหน่อย แบบหนังอันแห้งก็มีแต่บ่เอา ซั่วสิได้กินพี่น้องหนังแห้ง หนังแห้งมันมีขนมีหยัง อันนี้มันสุกมาแล้ว กินบ่หมดดอกมันหลาย คนโบราณจั่งค่อยกินเป็นเด้อแกงขี้เหล็ก สมัยใหม่กินบ่เป็นดอก เพราะว่ามันขม ขมอยู่มันจะขมหน่อยลง ต้มให้จืดก็ได้ต้มขี้เหล็กน่ะขมไปขมจังไปก็ได้ แต่มันบ่แซ่บ แต่ขมบียายบ่มักเลยขมบีงัว กินลาบกินก้อยบ่รู้เรื่องเดี๋ยวจางว่าเค็มบ่รู้จัก ขมบักขี้เหล็กก็ต้องขมพอดี ขมหน่อหวายก็ต้องขมพอดี ขมหลายก็กินบ่ได้ อืมส่ำพอดีเฮาล่ะเฮากินส่ำใดก็เอาส่ำนั้น คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่